ตำนานที่ 8 เสียงร้องจากบ้านเชียง เราจะพาทุกท่านไปที่บ้านเชียง แหล่งมรดกโลกในอำเภอหนองหาน ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้จากหลุมขุดค้นโบราณ บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณคนโบราณที่ถูกขุดรบกวน และอยากให้คนหยุดแตะต้องที่พำนับของพวกเขา สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ลักษณะเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีอายุ 5,000 ถึง 7,000 ปี มีพิพิธภัณฑ์และหลุมขุดค้น มุมมองทางด้านความเชื่อ เชื่อกันว่า วิญญาณโกรธที่ถูกคนรบกวนหลุมศพและสมบัติของพวกเขา มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ เสียงเหล่านี้อาจเป็นลมหรือสัตว์ในหลุมขุดก็เป็นได้ค่ะ ในด้านแง่คิด การค้นหาอดีตต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนในปัจจุบันด้วย เรื่องนี้เตือนให้เราเคารพในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว